สวีดัสสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน โอ้ย เอออยากหัวเพิ่นว่าแม่ติ๋มอย่าตื่นสวยเลยเด้อว่าซั่นอยากเบิ่งคลิปต่อเนื่องว่าซั่น เมื่อคืนนี้ก็ถ่ายหลังแมวล่าเลิกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งความเคลื่อนไหวหลัง เลิกแล้วหยอกนัวเว้านัวหัวม่วนกันม่วนกุ๊บเมื่อคืนนี้ก็ได้ ตื่นแล้วผ้าห่มก็บ่ทันได้พับ <laughs> น้ำก็อาบบังประมาณหกทุ่มนี่แหละพี่น้องแต่ว่าสิอาบอีกอยู่ อืม ตามคำเรียกร้องกันแล้วกันแม่ติ๋มสิย่าง อ่าพาไปชมบรรยากาศทางนอกเนาะไปกันเลยนะคะ ไปค่ะ พ่อสวัสดีจ้าโอ้ยอีพ่อเฮาก็ตื่นแล้วแล้วตื่นแต่เช้า
วังนี้วังนี้
ไปยามอีหยังมื้อนี่
โอ้ยยางกับเบิ่งบ่วง
โอ้
เบิ่งบ่วงกัน
มานบ่ล่ะพ่อได้บ่
บ่ แต่พญาอาทิตย์ปานใดอยู่
อ๋อ หนูบ่พ่อ
ได้หนูคนได้หนูสองตัว
โอ้ยได้หนูสองตัวซั่นอีพ่อแหลมเฮาได้หนูสองตัว
ที่ไปใช่ล่ะ
สิไปย่างบรรยากาศนี่ล่ะพ่อ เพิ่นว่าอย่าตื่นสวยเลยเด้อเพิ่นอยากเบิ่งคลิปต่อเนื่องว่าซั่น <laughs> ก็เลย ก็เลยลุก แม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งเวทีใหม่ เวทีที่อัน อันบอสโจเลาเฮ็ดขึ้นใหม่ มื้อนี้ก็คือสิแม่นซ้อมล่ะพี่น้อง ซ้อมเบิ่ง ส่วนแม่ติ๋มสิร้องเพลงอิหยังนั่นก็พี่น้องกดติดตามก็สิรู้จักอยู่ดอกว่าแม่ร้องเพลงอิหยัง นานมาแล้วค่ะ อันนี้คือ เวทีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันได้แล้วปานใดดอก เพราะว่าทันได้ฮอดมื้อ อันนี้คือต่อออกมาใหม่นะคะ ต่อเป็นเวทีคอนเสิร์ตเป็น ยื่นออกมาโอ้ยาวเติบพี่น้อง ยาวเติบยาวเติบ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจกันแล้วกันนะคะ บ่ว่าแม่ติ๋มสิถ่ายหยังพี่น้องก็ ให้การกดติดตามแล้วก็เบิ่งทุกคลิปแล้วก็บ่ข้ามทุกโฆษณาเนาะ โอ้ยจะเป็น <coughs> พ่อแม่พี่น้องดีหลาย ขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน อันนี้ก็สิเป็นวงอาจารย์นักดนตรีเพิ่น ก็จะประมาณนี้นะคะโอ้ เพิ่นไปกางเต็นท์อยู่ข้างนอกกัน แม่ติ๋มสิพาย่าง ไปเบิ่ง ทางทุ่งนา นี่ ชมบรรยากาศตอนเช้าเช้ากันนะคะ ก็บ่เช้าปานใดดอกละว่าแดดออกแล้วแต่ว่ามันหนาวพี่น้อง
บอกว่ามันต้องบ่ต้องพ่อตรงน้ำ
โอ้เบิ่งพ่อพะยาวอ้ายหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะคุณพ่อหวัดดีค่ะอาจารย์
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ก็ว่าแต่เช้าแต่น้องมานี่เนาะ
ห่วยเพิ่นว่าบ่ให้ตื่นสวยเด้
เฮ้
เพิ่นอยากเบิ่งคลิปต่อเนื่องว่าซั่น
ครับ
เอาปิ้งหยังน้อนี่เนาะ
ย่างไก่ครับ
โอ้ ป๊าดปิ้งไก่ก็เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
อืมอืมอืม
ไก่บ้านหรือไก่เมี่ยงเนาะนี่เนาะ
อันเราบอกไปเราก็บ่สนก็บ่ต้องบ่ต้องไปเอาก็ได้
อืม ปิ้งไก่ บรรยากาศตอนเช้าอ้ายเฮาปิ้งไก่
อัน อันบ่รู้ก็บ่ต้องเอา หาหมู่ไม่ก็ได้ เพิ่นว่าบ่มีกินก็คือบ่ต้องเอาเอาไปหาหมู่ก็ได้ ต่อไปซื้อมาให้เราก็บ่มีกินเลย
อันนี้ก็คือ หม้องมุมนักอาจารย์นักดนตรีเพิ่น นอนแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิกางเต็นท์นอนเพิ่นก็นอนบ่ยากเด้ อันนี้หม้องนี้ที่หม้องนี้ บอสโจเฮาก็สิถมที่แล้วก็เฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซาให้หมอลำให้อาจารย์นักดนตรีได้มีหม้องอยู่หม้องเซา สิถมหมดประมาณเกือบล้านพู้นล่ะได้ยินเพิ่นเว้าหั้นนะ นี่ เมื่อคืนนี่ แม่แม่ติ๋มก็สิเบิ่งอยู่ติแมวล่า อัน แม่ทองเพชรชัยเฉลิม เลาอายุแปดสิบเลารู้จักหมดพี่น้อง รู้จักว่าอั่น บอสโจ มีลูกเป็นผู้ใดชื่อจั่งใด อันลำเพลิน ลำแพนอยู่ในท้องก็รู้จักโสกัน รู้จักว่ามื้อนั้น บอสโจแลกเงินมาจักแสน สองแสนเอ็ดบ่แลกเงินมามื้อนั้น มื้อแมวล่าอยู่ทุ่งหั้นแม่เลาโอ้ เลาเก่งคักเด้อพี่น้อง แม่ติ๋มสัมภาษณ์แม่เจ้าของก็จนอยากหัวเนาะป๊าดแม่เจ้าคือรู้จักหมดแม่ว่า ก็รู้จักหั้นล่ะเนาะก็ยังว่าแม่เบิ่ง <laughs> โอ้ยเก่งคัก นี่ก็ หลังจากที่เลิกแมวล่าแล้ว ก็พากันเว้าม่วนกันเด้พี่น้องหยอกกันม่วนกัน มันก็อยู่แบบระบบครอบครัวแม่ติ๋มก็อยู่แล้วแม่ติ๋มก็ รู้สึกว่าอยู่แบบ พี่แบบน้องแบบครอบครัวเดียวกันก็อยู่ ด้วยความสำบายใจอยู่ด้วยความรักความแพงเนาะ ก็เอาของเอา หยังมาฝากบุคลากร ฝากองค์กร บ่ได้กินแต่เจ้าของ ลูกๆแดนเซอร์ทีมอาจารย์นักดนตรีแม่นุ่ยเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เลี้ยง เพิ่นก็ได้บุญไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลง พ่อแม่พี่น้องก็พากันรักษาสุขภาพแหน่เด้อ มาฮอดบ้านพ่อโจแล้วพี่น้องเพิ่นพากันตื่นดอกแม่ติ๋มย่างมาเก็บบรรยากาศซื่อๆ หลังเลิกแมวล่าแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนเช้า นี่ผ้าม่านเขียวๆนี่ แอดมินสมหมายเพิ่นเฮ็ดตัว เพิ่นแต่งเพิ่นมัดผ้ามัดแพรเพิ่นเฮ็ด โอ้ มันก็ขังลมได้มันก็บ่หนาวเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีคัก ตอนเช้าๆนะคะ อากาศก็จะเป็น อ่า ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ปลูก ผักอีตู่ปลูก ของสวนคือกันล่ะพี่น้อง ผักอีตู่ก็ โอ้คือสิมีคนเด็ดอยู่ว่ะ มันปลูกใหม่แล้ว คันบ่มีคนเด็ดมันก็สิเป็นดอก มันก็สิกินบ่ได้มันก็เป็นดอกเป็นหยังไป อันนี้มันมีห้อยห้อยห้อยคนเด็ด มันก็เลยปรุงใหม่ มื้อวานก็ขุดข่ามาฝากเพิ่นโอ้หลายเติบ เพราะว่าอั่นแม่นุ่ยเลาว่าอั่นข่า มันขุดยากมันอยู่เลิกซั้นแม่บ่อยากขุดซั้นก็เลย อั่นขุดมาฝากเพิ่น เป็นจั่งใดแหน่น้อแม่ติ๋มเว้านำคลิปมันเป็นตาฟังบ่พี่น้อง ก็เว้าบ่เก่งเดะ ให้ไปเว้าใส่ไมค์อั่นขายบัตรขายหยังก็เว้าบ่เก่งเดะ บ่คือลูกสาวสูสายใยเลาเว้าเก่ง เพิ่นอั่นเคยเป็นพิธีกรนั่นช่องเจ็ดเนาะ พิธีกรรายการอิหยังล่ะแม่ก็จำบ่ได้ เลาเว้าเก่ง ให้แม่ติ๋มเว้าแม่ติ๋มก็สิเว้าบ่ค่อยเก่งแต่ว่าก็พอถูๆไถๆก็ พอเว้าไปได้เนาะคนเรามันความสามารถบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะพรสวรรค์บ่คือกัน ผู้ลางคนก็เกิดเพื่อมาเว้าแล้วก็เว้าเป็นพิธีกร ให้แม่ติ๋มไปเว้าก็โอ้ยตันจอรอพี่น้อง อั่น ขอโทษขอโพยพี่น้องหลายๆเด้อหาแม่ติ๋มเว้าบ่เก่ง เว้าบ่ม่วนจั่งซี้ บรรยากาศตอนเช้านะคะ นั่นก็สิเป็นศาลพระภูมิ อากาศเย็นๆหนาวๆก็พากัน ซื้อหยูกซื้อยาติดเรือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ห่าลางเทื่อมันเป็นไข้เป็นหนาวมันสิยาก ทางปากคาดทาง อั่นบึงกาฬหนองคายบ้านแม่ติ๋มก็โอ้ยหนาวหลายพี่น้อง เพราะว่าอยู่คนละฝั่ง คนละฝั่งทางบ้านแม่ติ๋มก็สิอยู่ ก็สิอยู่อีกฝั่งโขงหม้องหนึ่ง สิห่างกัน ประมาณห้าร้อยเมตรนี่ล่ะ หม้องอั่น ที่ว่าอั่นแม่ติ๋มถ่ายอั่น เอาน้ำโขงหั้นน่ะ อยู่คนละฝั่งทาง เป็นบ้านตำบลติดอำเภอพี่น้อง บ้านโนนศิลา ตำบลโนนศิลา อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ บ้านแม่ติ๋มอยู่แปะวัดถ้ำสีทนอยู่อยู่ใกล้ๆกัน อยู่ติดวัดเลย คันเมือบ้านห่าหน้าแม่ติ๋มก็สิถ่ายคลิปอั่น หม้องท่องเที่ยวสิเป็นวัดแล้วก็เวลาเราขึ้นไปเทิงสิมหม้องวัดน่ะก็จะมองเห็นน้ำโขงเดะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ให้ ให้แม่ติ๋มเมือบ้านก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อั่นบอกว่าบ่ให้แม่ติ๋มตื่นสวยแม่ติ๋มก็เลยบ่ตื่นสวย ก็เลยตื่นอั่นตามคำเพิ่นบอกมาหั้นล่ะว่าอยากเบิ่งคลิปต่อเนื่อง แม่ติ๋มก็เฮ็ดตามขอแหละเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆคลิปที่พี่น้องเข้าไปเบิ่งกดเข้าไปเบิ่งแล้วก็บ่ข้ามโฆษณา ย้านแต่แม่ติ๋มบ่ได้เงิน โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือโดมนะคะ โอ้ยแม่ติ๋มอยากถ่าย อยากถ่ายคืออ้ายการใช้เพิ่นคนเบิ่ง บักหลายหมื่นแม่ติ๋มเบิ่งแม่ติ๋มถ่ายนี่แม่ติ๋มสิได้ยอดวิวบ่น้อเนาะ ขอกำลังใจนะคะ ขอกำลังใจด้วย แม่ติ๋มย่างกลับเลยเด้อ กลับห้องแล้วนะคะ เอาเป็นว่า ขอบคุณพี่น้องด้วยความซึ้งใจกันแล้วกันนะคะ อัน จักสิว่าจักไหนเนาะ <laughs> ดีใจภูมิใจ ตอนนี้คนติดตาม มื้อเช้ากดเบิ่ง แปดพันแปด แล้ว โอ้ย ดีใจดีใจ อ่า ให้พ่อแม่พี่น้องเจริญรุ่งเรืองเด้อ ให้ร่ำร่ำรวยๆ สุขภาพแข็งแรงกันแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้ากันแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ